ฮีโร่เวอร์มูธและสหายทั้งสี่ของเขามุ่งหน้าไปยังแดนปีศาจแห่งเฮลมูธเพื่อปราบปรามราชาปีศาจ พวกเขาได้โค่นล้มสามในห้าของราชาปีศาจไปแล้ว และเหลือเพียงสองราชาปีศาจเท่านั้น เวอร์มูธผู้ยิ่งใหญ่ จำนวนแค่นี้ ไม่คณามือพลังเวทของฉันหรอกนะ แม่มดเซียนน่า ก็ขออภัยในเสียงรบกวนด้วยนะครับ พอดีผมใช้มือถือในการอัด ฉันจะภาวนาให้ทุกคนเอง ซิสเตอร์แอนนิส อย่า ผู้กล้าโมลอน เวอร์มูธเจ้าบ้า อย่านำหน้าฉันสิโว้ย เคลื่อนย้ายพริบตา เจ้าบ้าฮาเมส เจ้าบ้าฮามิล ฮึ ฮามิลมักจะอิจฉาเวอร์มูธอยู่เสมอ เขามองว่าเวอร์มูธเป็นคู่ต่อสู้ของเขา แต่ไม่มีใครรับรู้ถึงพลังนั้นเลย ฉันว่านั่นน่าจะเป็นส่วนใหญ่ของพวกตัวจ้อยนะ เวอร์มูธ ฮิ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  ฮาเมล นายไม่จำเป็นต้องมาตายแบบนี้นะ เป็นการตายที่น่ายกย่องดีออก ในห้วงเวลาสุดท้ายของเขา ฮาเมลรู้สึกเสียดายต่อสหายของเขาอย่างสุดซึ้ง เวอร์มูธ ได้โปรดเอาชนะราชาปีศาจด้วยนะ ฉันสาบานในฐานะฮีโร่ ฉันจะล้มราชาปีศาจให้ได้ แอนนิด ภาวนาให้ฉันด้วยนะ โมรอน นายคือนักรบที่กล้าหาญยิ่งกว่าใครเลย แล้วก็เซียนน่า ที่จริงฉันรักเธอนะ ไม่ ไม่เอาแล้ว ฉันยังไม่เคยพูดอะไรแบบนั้นเลยนะ ไม่ว่าจะอ่านข้อความนี้กี่รอบก็คลื่นไส้เป็นบ้า ใครเป็นคนเขียนเรื่องนี้เนี่ย ถ้าผู้เขียนไม่ใช่คนนิรนามล่ะก็ ฉันจะไปเอาชนะพวกเขาได้ ฉันจะไปเอาชนะพวกเขาเดี๋ยวนี้เลย จะว่าไปแล้ว ทำไมเรียกคนอื่นว่าผู้ยิ่งใหญ่ แม่มด ซิสเตอร์ผู้กล้า ในขณะที่เรียกฉันว่าเป็นเจ้าบ้า เจ้าฮาเมล เหอะ นี่ต้องเขียนโดยใครบางคนที่ฉันเคยเอาชนะเมื่อ300ปีก่อนแน่ๆ เวอร์มุธ เซียนน่า แอนนิด และโมรอนพวกนั้นสี่คน ทำไมพวกนั้นถึงปล่อยให้หนังสือที่เลวร้ายแบบนี้คงอยู่ได้นะ ไม่คิดจะหลงเหลือความให้เกียรติอดีตเพื่อนคนนี้เลยหรือไงกัน ฉันว่าฉันก็ไม่ควรโทษพวกเขานะ พวกเขาล้มเหลวทำให้เรากลับชาติมาเกิด พร้อมกับความทรงจำในชาติก่อน ผมฮามิลเสียชีวิตเมื่อ300ปีก่อนระหว่างการปราบปรามราชาปีศาจและ ได้กลับมาเกิดในฐานะผู้สืบทอดของฮีโร่เวอร์มูธ ยูจิน ไอออนฮาร์ต อายุ 13 ปี ในชีวิตก่อนของเขา เวอร์มูธมีนางสนมมากมายนอกเหนือจากภรรยาของเขา เขาไม่ใช่คนที่มีผู้หญิงห่วงความคิดของเขา แต่นั่นมันก็เปลี่ยนไปตามช่วงอายุสินะ เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ในเมื่อเขาเองก็เป็นมนุษย์ ครอบครัวที่ได้รับการยอมรับว่าเป็นสายตรงมีเพียงลูกหลานของภรรยาหลักเท่านั้น ยูจินเองก็มีนามสกุลไอออนฮาร์ตเช่นกัน แต่เขามาจากตระกูลสายรอง ก่อนพิธีการสืบทอดสายเลือดรองสายจะถูกห้าม การใช้ดาบจริงและการฝึกมานาของเขา นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมผมถึงยังฝึกดาบไม้อยู่ แต่คิดว่ามันคงจะจบในวันนี้แหละ มันพังอีกแล้ว พ่อ นั่นร่างกายของเด็ก13เหรอ เอาจริงๆนะ ถ้าสู้กับเขาด้วยมือเปล่าฉันต้องแพ้แน่ๆ ยูจินก็รู้อยู่หรอกว่าแกเป็นลูกชายของฉัน แต่บางทีแกก็ทำให้ฉันกลัวนะ น้ำเสียงที่ไม่เข้ากับเด็ก สายตาที่จ้องมองอย่างดุเดือดแบบนั้นไม่มีความไร้เดียงสาของเด็กอยู่เลย ถึงแกจะสูญเสียแม่ไปตั้งแต่เด็ก แต่แกก็ไม่เคยเสียใจเลย ก็เพราะทักษะของช่างตีดาบไร้ประโยชน์นั่นแหละ ถึงขายสินค้าที่ บกพร่องแบบนี้ เราต้องพาเขามาที่นี่แล้วโบยซะ พ่อน่ะเมตตาเกินไปแล้ว แฮ่ม พ่อจะเตือนเขาให้ แล้วก็ดูเหมือนว่าพิธีสืบทอดสายเลือดจะจัดขึ้นในวันพรุ่งนี้นะ พิธีสืบทอดสายเลือด มันคือประเพณีไร้สาระที่เกิดขึ้นในทุกๆปีของตระกูลไอออนฮาร์ต ในพิธีทั้งสายหลักและสายรองจะรวบรวมเด็กทุกคนที่มีอายุระหว่าง 10 ถึง 15 ปีมาที่บ้านใหญ่ และพวกเขาจะต้องแข่งขันกันเพื่อดูว่าใครมีทักษะคู่ควรแก่การถูกเรียกว่าไอออนฮาร์ต แต่พวกเขาสายหลักไม่เหมือนสายรอง เพราะพวกเขาสามารถฝึกการใช้ดาบจริงและพัฒนามานาของพวกเขาได้ แต่ท้ายที่สุดแล้วพวกเขาก็มีเพียงแค่พยายาม จะหยุดสายรองจากการชิงอำนาจของสายหลัก โดยการตรวจสอบมันตั้งแต่อายุยังน้อย ยูจินมีความสามารถมากจนน่าเหลือเชื่อมากจนฉันไม่แน่ใจว่าเขาเป็นลูกของฉันจริงๆหรือเปล่า ถ้าเขาได้เกิดในสายหลักแล้วก็ ไม่สิ ถ้าหากเขาไร้ความสามารถเหมือนพ่อแล้วก็ เขาอาจจะต้องทุกข์ทรมานกับความแตก ต่างระหว่างความสามารถและความเป็นจริง พ่อ ทำไมดูแปลกๆไปล่ะ เปล่าไม่มีอะไร มันไม่ใช่ไม่มีอะไรหรอก เขาคงเกลียดตัวเองที่ไร้ความสามารถสิ ไร้สามารถสินะ ยูจิน อย่าพยายามแข่งกับเด็กสายตรงเลยนะ ไม่ว่าแกจะมีความสามารถแค่ไหนแต่แกเผชิญหน้ากับพวกสายหลักไม่ได้หรอก ครับผมจะไม่ทำ แน่นอนฉันจะทำ มันก็เหมือนการฝึกทักษะกับพวกเจ้าก้อนอายุ10 ปีนั่นแหละ มันน่าเบื่อจนต้องถอนหายใจเลย ในเวทีสืบทอดสายเลือดนี้จะมีเด็กจากสายหลัก3คนและเด็ก6คนจากสายรองที่จะเข้าร่วมแข่งขัน หนึ่งในเด็กจากสายหลักจะเป็นลูกชายของภรรยาคนแรกและอีก2คนจะเป็นฝาแฝด นอกจากนั้น2คนจากสายรอง คือผู้ที่มีอำนาจสูงสุดที่เหลือก็เป็นพวกขยะ มาดูกันว่าลูกหลานของเวอร์มุตจะยิ่งใหญ่แค่ไหนกัน ไปลุยกันเลย ชีวิตก่อนหน้าในฐานะของฮามิลผมเชื่อว่าผมเป็นอัจฉริยะ ในวัยเด็กผมไม่เคยมีปัญหาในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆและเจริญเติบโตของผมมันก็ มากกว่าเด็กในรุ่นราวคราวเดียวกันด้วย ถึงอย่างนั้น อะไรนะไอ้บ้านี่ พูดอะไรของนาย ฉันบอกว่านายน่าสงสาร นายจะแข็งแกร่งขึ้นถ้านายพยายามขึ้นอีกหน่อย เฮ้ นายไม่เห็น วงสวิงดาบของฉันหรือไง นี่ฉันพยายามมากแล้วนะ ถึงนายจะเป็นอัจฉริยะแต่นายอย่าคิดว่าคนอื่นจะเป็นแบบนายสิวะ ผมไม่ได้อัจฉริยะ ยังมีคนอื่นอีกมากมายที่เป็นอัจฉริยะอย่างแท้จริง ด้วยความเหลือเชี่ยวชาญทั้งดาบและเวทมนต์เขาจึงถูกขนานนามว่าเป็นเทพเจ้าแห่งสงคราม เทพเจ้าแห่งทุกสรรพสิ่ง เวอร์มูดผู้ยิ่งใหญ่ เขาเป็นดยุคในตระกูลแห่งอาณาจักรคลินจนกระทั่งเขาสละตำแหน่ง เขาได้รับการยกย่องว่าเป็นวีรบุรุษมาตั้งแต่ต้น และคนอื่นๆ แม่มดเซียนน่าสาวสวยที่รับอัญเชิญสู่อาณาจักรเวทมนต์แห่ง อารอน และได้รับเลือกเป็นน้องคนสุดท้ายของพ่อมดแม่มดแห่ง หอคอยเวทมนต์ ผู้ศรัทธาแอนนิส เด็กสาวคนนี้ถูกเรียกว่าเป็นนักบุญแห่งคริสตจักร มีแม้กระทั่งคัมภีร์บางข้อที่เขียนเกี่ยวกับคำสอนของเธอ บูก้าโมรอน ไม่น่าเชื่อว่าบ้านนั่นจะลงเอยด้วยการสร้างดินแดนของตนขึ้นมา ได้ยินว่าสุดท้ายแล้วต่างคนต่างก็ไม่ได้มีชีวิตที่ดี แต่ทำไม ราชาปีศาจถึงยังมีชีวิตอยู่ เราสัญญากันว่าจะล้มราชาปีศาจให้ได้ เจ้าบ้าเวอร์มูดนั่น ฉันตายที่ปราสาทของราชาปีศาจจอมกักขัง สัญญาของเวอร์มูดที่จะจัดการกับราชาปีศาจหลังฉันตาย ต้องขอบคุณสัญญานั้นที่ทำให้สงครามกับราชาปีศาจสิ้นสุดลงและโลกกลับสู่ความสงบสุข ความสงบสุขนั้นยังดำเนินต่อไปจนกระทั่ง300 ปีต่อมา ท่านดูประมาทนะ หากท่านประมาทในตอนนี้มันก็ยากที่ท่านจะอยู่ในบ้านใหญ่ได้นะนายน้อยยูจิน ขอบคุณสำหรับคำแนะนำนะ เซอร์กอนเดส เซอร์กอนเดส เซอร์กอนเดน จากตรงนี้ไปจะเป็นดินแดนส่วนตัวของไอออนฮาร์ตนะครับ ท่านไม่จำเป็นต้องเตรียมตัวจะลงจากรถตอนนี้นะครับ เพราะอีกนานเลยกว่าเราจะไปถึงคฤหาสน์ แล้วทำไมนายต้องภูมิใจ เหมือนเป็นที่ แล้วทำไมนายต้องภูมิใจ ภูมิอกภูมิใจเหมือนเป็นที่ดินของตัวเองด้วยเนี่ย มีที่ดินใหญ่ขนาดนั้นคงไม่ค่อยสะดวกสินะครับ มีประตูวาร์ปอยู่หลายแห่งจึงไม่เป็นไรครับผม จริงดิ งั้นทำไมตอนนี้ผมถึงยังอยู่ในรถม้าล่ะ เพราะท่านยังไม่ได้รับอนุญาตให้ใช้ประตูวาร์ปนะครับนายน้อยยูจิน ยินดีต้อนรับสู่ดินแดนหลักของไอออนฮาร์ต นายน้อยยูจิน